iPad challenge วันนี้ของหมอตุลยานะคะ ช่วงนี้มีคนทำ iPad challenge กันเยอะเลยว่าใน iPad ของตัวเองนั้นเนี่ยสามารถวางสิ่งที่ตัวเองรักและขาดไม่ได้เนี่ยมีอะไรบ้าง หมอก็เลยลองไปดูว่า iPad challenge ของหมอน่าจะเป็นอะไร อย่างแรกเลยนะคะ อันนี้ขาดไม่ได้ ถ้าใครเป็นคนไข้เราก็จะเห็นติดตัวเราตลอดเวลาเลยนะคะ ก็คือแว่นสายตายาวนะคะ เป็นหมอเลสิกแล้ว แต่ก็ยังต้องใช้แว่นสายตายาวไม่แปลกอะไร ก็จะมาบอกทุกคนว่า แม้ว่าเราจะไม่อยากใช้แว่นแต่ชีวิตของเราอะค่ะ มันก็จะมีโมเมนต์ที่จะต้องมีแว่น จะต้องพึ่งแว่นบ้างบางโอกาสนะคะ ที่สองที่ขาดไม่ได้ก็คือพระพิฆเนศน้อยค่ะ ก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจ เวลาเราเดินทางเนี่ยก็สามารถที่จะนำท่านติดตัวไปได้อย่างสะดวกนะคะ เจ้าแห่งศิลปินนะ การงานอาชีพของหมอนั้น เราก็ประกอบโรคศิลปะนะคะ เราก็มีท่านเป็นองค์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้นะคะสามนะคะ เครื่องประดับของรจนาธรค่ะ มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอย่างมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งในผลงานของหม่อมหลวงรจนาธร ตัวเองก็จะใช้เครื่องประดับของท่านนะคะ ถูกใจด้วยความที่มีความเป็นอาร์ติสสูงมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือ ต่างหู ขาดไม่ได้เลยค่ะ ความหอมค่ะ แม้ว่าจะเป็นหมอเลสิกบางครั้งเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะฉีดน้ำหอมได้ตลอดเวลา แต่ว่าในวันไหนที่ไม่ได้ทำงานนะคะ ก็จะไม่เคยขาดนะคะ และกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่คลาสสิกมากๆนะคะ Diorissimo ค่ะ เป็นน้ำหอมกลิ่นที่ชอบ แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ด้วยวัยของเรานะคะ ก็คงจะต้องรับประทานวิตามินค่ะ และวิตามินที่หมอเนี่ยชอบรับประทานขาดไม่ได้ก็คือวิตามินรวม แล้วก็แมกนีเซียมค่ะ อันนี้ก็มีแมกนีเซียมหลายขนาดมากๆนะคะ อันนี้ชอบมากเลย อันนี้เป็นแบบฉีกซอง คือการทานอันนี้พอได้ตอนที่ไปเป็นตะคริวที่เรียนบิงเงิน แล้วก็มีคนให้มานะคะ ก็ฉีกซองแล้วก็ทานเป็นลักษณะผงเลยนะ ก็ทานง่ายมาก ทานแมกนีเซียมทุกวันเลย ซองจดหมายน้อย เป็นคนชอบเขียนจดหมายด้วยมือนะคะ แล้วก็จะให้จดหมายน้อยคนนะ เอาไว้เวลาคิดถึง นอกเหนือจากจดหมายน้อยแล้วนะคะ ก็เป็นคนชอบส่งการ์ดค่ะ ก็จะมีการ์ดเก็บไว้นะคะ เอาไว้ใช้ส่งถึงคนโน้นคนนี้ ปลั๊กค่ะ หัวปลั๊ก อันนี้ขาดไม่ได้นะคะ เป๋าตัง ในนี้ก็จะมีบัตรต่างๆนะคะ บัตรเครดิต บัตรประชาชน แล้วก็ องค์พระพิฆเนศก็จะอยู่ในช่องด้านหน้า โชคดีที่เป็นองค์เล็กนะคะ หูฟังค่ะ เผื่อไปวิ่งออกกำลังกายเพื่อไม่ให้รบกวนคนอื่นนะคะ และนี่ก็คือ iPad challenge ของหมอ ในหนึ่ง iPad ฉันขาดอะไรไม่ได้ วางกลับก็ไม่เหมือนเดิม เอางี้ก็แล้วกัน เธอวางกลับก็ไม่เหมือนเดิม จะเรียกว่าของเยอะเกินไปไหมนะ ทาดา iPad Challenge ของคุณมีอะไรบ้างคะ?